ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำขั้วสตรอเบอรี่กันค่ะ ขั้วสตรอเบอรี่จะใช้ผ้าสีเขียวนะคะ ก็ต้องรีดมาก่อนเหมือนกัน pattern pattern ขั้วสตรอเบอรี่นะคะ เป็นวงกลมเหมือนกัน อันนี้เราก็จะวาดใช้ปากกาลบร้อนนะคะ เราจะวาดให้เข้มหน่อยนะคะ เวลาตัดจะได้เห็นชัดๆขั้วสตรอเบอรี่ใช้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทบใช้วิธีการทบผ้า แล้วก็ตัดออกมาครั้งละสองชิ้นเหมือนเหมือนครั้งเหมือนรอบเมื่อกี้นะคะ ถ้ากลัวผ้าเบี้ยวก็เอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนค่ะจากนั้นเราก็จะตัดเป็นวงกลมตามแพทเทิร์นที่เราวาดไว้นะคะได้สองชิ้นแล้วค่ะตัดอีกสองชิ้นที่เหลือนะคะเท่านี้เราก็จะได้ขั้วสตรอเบอรี่สี่ชิ้นแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะร้อยด้ายสีเขียว ใครไม่มีด้ายสีเขียวใช้ด้ายสีอื่นแทนได้เลยนะคะ ตัดความยาวพอสมควรใช้ด้ายคู่เช่นเดียวกันนะคะ จับปลายไหมปลายด้ายให้เท่ากัน แล้วก็มัดปมที่ปลายด้าย พันหัวเข็มประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหาจุดตัดของขั้วสตรอเบอรี่กันก่อน วิธีการก็คือพับ พับแล้วก็กรีดตรงกลางตรงนี้นะคะ ใช้เล็บกรีดให้เป็นรอย แล้วก็ใช้ปากกาลบล้อหรือดินสอปากกาธรรมดาก็ได้ค่ะ ขีดเอาไว้ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ใช้เล็บกดให้เป็นรอย แล้วก็ขีดเอาไว้ จุดตัดนะคะ ก็คือตรงกลางของผ้า เราจะใช้ที่เจาะ ที่เจาะรูนะคะ ทิ่มลงไป แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้เชือกคอตตอนนะคะ เราจะตัดตรงมุมตรงเนี้ยให้เป็นปลายแหลมๆ อันนี้เราจะใช้ตัวช่วยก็คือกาวลาเท็กซ์นะคะ เราจะชโลมกาวลาเท็กซ์เอาไว้ เพื่อให้ปลายมันแข็งๆแล้วเราเวลาเราทิ่มผ่านรูมันจะง่าย อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ สามารถนำไปใช้กันได้ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้กาวแห้งสักครู่หนึ่ง อีก อีก อีกเส้นหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ตัดปลายแหลม เราจะตัดแค่ด้านเดียวนะคะ ใช้กาวชโลมเอาไว้ระหว่างที่รอกาวแห้งเราก็มาทำจุดตัดของผ้าชิ้นอื่นกันก่อน พับสองด้านนะคะ ได้จุดตัดแล้วก็เอาที่เจาะรูทิ่มเข้าไปเลยหลังจากกาวแห้งแล้วนะคะ เราจะใช้ด้านปลายแหลมสอดเข้าไปทางด้านผ้าที่ถูกนะคะ พอกาวแข็งแล้วมันจะร้อยง่ายมากค่ะ จากนั้นเราจะมัดปมด้านฝั่งที่เราไม่ได้ตัด นี่นะคะ แล้วก็ดึงมาจนสุดเลย หลังจากที่สอดเชือกคอตตอนเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเริ่มเย็บขั้วสตรอเบอรี่โดยการพับที่ปลายผ้านะคะ แล้วก็สอดด้ายเข้าไป แล้วก็ทำเหมือนกันเนานะคะ เราก็จะแบบนี้ค่อยๆพับผ้าลงมาเรื่อยๆ โค้งเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็เนาไป พอได้ประมาณ สามสี่ ฝีเข็มก็ดึง แล้วก็พับ พับไปเนาไปนะคะ ฝีเข็มก็ไม่ต้องห่างมาก แล้วก็ไม่ต้องถี่มากจนเกินไปทำจนครบวงนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะหันด้านถูกขึ้นมา แล้วก็ดึง ดึงให้ตึงเลยค่ะ อันนี้ปลายมันอยู่ข้างในเราก็ต้องสอดอีกฝีเข็มหนึ่งให้ปลายมันอยู่ด้านนอก หลังจากนั้นเราก็จะจับตรงนี้ให้มันบานออก ค่อยๆดึงออกมา ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนขั้วสตรอเบอรี่ อีกฝั่งเป็นแบบนี้ เราจะดึงให้มัน ให้ผ้าที่ มันอยู่ข้างในดึงออกมาให้หมด แล้วตรงนี้นะคะ ตรงจุดที่ได้ออกมาเราจะสอด ด้ายเข้าไปใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับรูเดิม ให้มันลงมาอยู่ตรงเนี้ย เท่านี้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็พร้อมที่จะเอาไปเย็บติดกับตัว ลูกสตรอเบอรี่เนี่ย ต่อไปเราจะใช้วิธีการสอยซ่อนด้ายเพื่อที่จะเย็บ ตัวลูกสตรอเบอรี่กับขั้วสตรอเบอรี่เข้าด้วยกันนะคะ เราก็จะเริ่มจาก ถ้าเกิดว่าด้ายอยู่ด้านบน เราก็จะสอดเข้าไปที่ด้านล่าง ประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนก็ได้ค่ะ แล้วก็ดึงมา ถ้าด้ายอยู่ด้านล่างเราก็จะสอดขึ้นมาทางด้านบน ทำแบบนี้สลับกันไป นะคะ เราจะไม่เห็น รอยด้ายเลย อันนี้เรียกว่าการสอยซ่อนด้ายค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ สลับ บนหนึ่งล่างหนึ่ง ทำไปจนครบวงนะคะ อีกนิดนึงนะคะ จะครบวงแล้ว ตอนนี้ก็ครบวงแล้ว เราก็อาจจะทำต่อไปอีกสักสองฝีเข็มนะคะ เพื่อให้มันแน่น แล้วก็ไม่เห็น ไม่ให้เห็นรอยต่อด้วย เท่านี้เราก็จะได้ลูกสตรอเบอรี่ที่มีขั้วแล้วนะคะ แล้วก็จะไม่เห็นรอยด้ายด้วย เย้ เราก็ได้สตรอเบอรี่ครบทั้งสี่ลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำใบกันต่อเลยค่ะ